คนโสดสนิท คุณเป็นคนใจดีนะคะ แต่คนเก่าที่เคยไม่เห็นค่าคุณ แม้จะกลับมาคุกเข่าขอคืนดี คุณก็จะเชิดใส่ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขายังต้องการคุณ แต่ก็ไม่ให้สถานะสักที คุณจะไม่ทนแล้ว แม้เขาจะมาทำดี แต่คุณรู้คุณค่าของตัวเอง เวลารักใคร คุณรักจริง แต่เวลาหมดใจ คุณก็ทิ้งจริงเหมือนกัน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ตัวคุณเด็ดขาดแล้วว่าจะตัด แต่คนรอบข้างยั้งไว้ และเขาก็พยายามทำตัวดีขึ้นด้วย คุณจึงยังอยู่ต่อ แต่ใจคุณเป็นอิสระแล้ว สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับชาวลัคนาราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นขอให้ดูไปตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจง แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ สามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดค่าครูได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักที่จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม สถานะนะคะ ก็คือคนโสดสนิท คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วนี่จะเป็นแค่แฟนกันก็ได้ หรือว่าจะแต่งงานกันแล้วเลยก็ได้ค่ะ ส่วนท่านที่ถามมาว่าดูจากลัคนาหรือราศีดี คือถ้าคุณทราบทั้งสองอย่างก็แนะนำให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันนะคะ แต่ถ้าดูแล้วคำทำนายมันย้อนแย้งกันเนี่ย ยังไงก็คงต้องรบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันละค่ะ เพื่อที่จะดูให้ละเอียดกันไปเลยว่าดวงของคุณเนี่ยมันจะไปตรงกับแบบไหนมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทราบลัคนาทราบแต่ราศี เนื่องจากคุณไม่มีเวลาเกิดดูคลิปดวงประจำราศีไปก่อนก็ได้ค่ะ คงพอจะเป็นแนวทางกว้างๆให้กับคุณได้บ้างค่ะ
เรามาเริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวตุลลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ค่ะ ดาวความรักของคุณคือดาวพระอังคาร ดาวตัวตนคือดาวพระศุกร์ค่ะ เดือนนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ดาวตัวตนของคุณไปสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ ซึ่งเป็นภพเรือนวินาศ มีดาวที่มากุมทั้งดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธ ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธเป็นดาวที่เป็นคู่มิตรใหญ่กับดาวประจำตัวของคุณนะคะ ดาวพระอาทิตย์มาจากภพเรือนแห่งความมีเสน่ห์ภพเรือนลาภะ ดาวพระพุธมาจากสองภพเรือน คือภพเรือนสุภะแล้วก็วินาศค่ะ ดังนั้นเมื่อมีดาวที่เป็นคู่มิตรมากุมทำให้ตัวของคุณมีเสน่ห์ดี แต่อยู่ในภพเรือนวินาศแถมมีดาวพระพุธซึ่งเป็นดาววินาศมากุมด้วยทำให้ในช่วงเดือนนี้คุณจะปลีกวิเวกค่ะ วินาศแปลว่าอยากอยู่เงียบๆคนเดียว เพื่อคิดเพื่อทบทวน ช่วงเวลานี้คุณจะใช้สติมาก แล้วก็คุณจะมีสติปัญญาที่ดีมากด้วย เพราะคุณมาอยู่ในช่วงที่ดาวพฤหัสและดาวพระอาทิตย์เล็งกัน ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่มิตรใหญ่เป็นดาวนักปราชญ์ทำให้คุณจะได้รับส่องแสงจากพระพฤหัสหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้คุณคิดได้ ที่ทำให้คุณรู้สึกได้ว่าตัวคุณเหมาะกับอะไร ตัวคุณเหมาะกับใคร ใครที่ดีที่คุณควรจะเก็บไว้ ใครที่ไม่ดีที่คุณควรจะเขี่ยทิ้งออกไป และรู้คุณค่าของตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับดาวความรักสถิตอยู่ที่ภพเรือนที่ดีตลอดทั้งเดือน ดังนั้นโอกาสในเรื่องของความรักคุณมีอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหน คนโสดสนิทก็มีคนที่อยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณมากมาย แต่หนึ่งในนั้นที่จะโดดเด่นที่สุดคือคนเก่าๆ อาจจะเคยเป็นแฟนเก่ากันมาเลย หรืออาจจะแค่เคยกิ๊กกิ๊กกักกักกันก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่เขาเคยแอบชอบคุณในตอนนั้น แต่ตอนนั้นน่ะไม่ได้กล้าเข้ามาแสดงตัว ตอนนี้อาจจะอยากเข้ามาแสดงตัวแล้ว แต่เข้ามาผิดจังหวะไปหน่อย เพราะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอยากอยู่เงียบๆคนเดียว เพื่อคิดอาจจะคิดเรื่องงานด้วยก็ได้นะคะ คิดในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว เรื่องของการลงหลักปักฐาน คิดในเรื่องของการทำให้ตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวของตัวเอง ดังนั้นคนที่เข้ามาตอนนี้จะยากหน่อยที่จะมาสานสัมพันธ์กับคุณ คนรักเก่าที่จะเข้ามานะคะสำหรับคนโสดสนิทเนี่ยจะเข้ามาแบบอยากที่จะมาขอคืนดี เข้ามาแบบอ้อนวอนขอร้องเลยแหละ ว่าอยากจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่ตัวคุณเองค่อนข้างใจแข็งนะคะ แม้แต่เป็นเพื่อนบางทีคุณก็เชิดใส่เหมือนกัน ไม่แม้แต่อยากจะมองหน้า ไม่แม้แต่อยากจะเป็นเพื่อน ถึงแม้ว่าเขาจะเข้ามามีคำอธิบายต่างๆนานา ว่าที่เขาเคยทำผิดไปแล้วนั้นที่เขาเคยทิ้งคุณไปหรือที่เขาเคยไม่สานสัมพันธ์กับคุณในช่วงนั้นเป็นเพราะอะไร คุณไม่ได้อยากจะฟัง คุณอยากอยู่นิ่งๆเงียบๆ อยากปลีกวิเวกของคุณมากกว่าค่ะ อย่างไรก็ตาม เขาจะพัวพันพัวพันอยู่สักพักใหญ่ จนกระทั่งเขาเห็นว่าคุณใจแข็งมากพอ แล้วเขาก็จะไปของเขาเองนะคะ ในช่วงปลายปลายเดือนที่ดาวประจำตัวของคุณย้ายเข้ามาเป็นเกษตรในราศีตุล ก็ยังมีดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธเข้ามากุมด้วย ก็จะทำให้คุณยังมีเสน่ห์ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนเลย แต่คนรักเก่าที่คุณไม่เอาแล้ว เขาจะเลิกต่อแยคุณแล้วค่ะ เพราะเขารู้แล้วว่าคุณไม่เลือกเขาแน่ๆ คุณเจ็บแล้วจำ แล้วเวลานี้คุณก็มีตัวเลือกใหม่ๆด้วยแล้วตัวเลือกใหม่ๆมันจะเริ่มมีความสดใสมากขึ้น เขาจะเปิดเผยตัวเองมากขึ้น จะเริ่มเห็นว่าตัวเขามีภาษี มีโอกาสที่จะมาสานสัมพันธ์กับคุณได้หรือกล้า ที่จะมาสานสัมพันธ์กับคุณได้มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในช่วงปลายปลายเดือน แล้วปลายปลายเดือนคุณเปิดโอกาสมากขึ้นด้วย ไม่เหมือนในช่วง สาม สัปดาห์แรกที่คุณปิดโอกาสเลย ปิดใจเลย ไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับใครนะคะ ปลายเดือนเนี่ยเปิดตัวเลยนะคะ แต่ว่าดูแล้วคุณยังไม่ได้เลือกใครหรอก คุณน่าจะมีความสุขกับการเป็นอิสระ กับการเป็นโสด โดยที่คุณไม่ได้มีใครติดค้างคาอยู่ในหัวใจแล้ว คนเดิมๆที่คุณเคยรู้สึกเจ็บแค้น ที่เขามาง้อคุณ ตอนนี้คุณรู้สึกฟินแล้วว่าเขายังรักเรา เขาเคยรักเรา แต่ที่เขาทำผิดไปอ่ะ คุณไม่ให้อภัย คุณขอจบแล้วก็ตัดกรรมกันแค่นี้ ส่วนคนที่มีคนรักหรือว่าคนคุยอยู่แล้ว ในช่วงสัปดาห์ที่ หนึ่งถึงสาม ของเดือน ที่ดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพเรือนวินาศเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างที่จะตัดใจจากเขาได้แล้วนะคะ แต่เขายังจะตามมาง้อ มาขอคืนดี จะพยายามทำดีกับคุณ จะไม่ปล่อยให้คุณไปง่ายๆบางคนนะคะ ถ้าคุณเด็ดขาดมากพอ คุณสามารถตัดจบกับคนที่เป็นแค่คนคุยได้เลย เพราะมันไม่ได้มีสัมพันธภาพอะไรที่ลึกซึ้งหรือว่าชัดเจนอยู่แล้ว คุณก็ตัดง่ายๆได้เลย เป็นช่วงเวลาที่คุณจะตัดแล้วไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรด้วย มีความสุขกับการเป็นโสดซะมากกว่าที่จะมีเขาอยู่แล้วก็เหมือนไม่มีอีก แต่บางคนถ้าเป็นคู่กันแล้ว แล้วมีพันธะภาระร่วมกัน อาจจะมีบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามที่เข้ามายับยั้งการตัดสินใจเด็ดขาดของคุณเอาไว้ ว่าอย่าเพิ่งใจร้อนให้ค่อยๆให้โอกาส เพราะตอนนี้เนี่ยเขาพยายามจะทำตัวให้ดีขึ้น พยายามจะแก้ไขข้อผิดพลาด แต่มันใช้เวลาหน่อย ซึ่งตรงนี้คุณก็อาจจะยั้งไว้ด้วยภาระหน้าที่บางอย่าง ที่คุณจำเป็นจะต้องยังทำร่วมกับเขา แต่อย่างไรก็ตามใจคุณจะเป็นอิสระแล้วค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะในช่วงปลายปลายเดือนที่ดาวประจำตัวของคุณมาเป็นเกษตร คุณก็ไม่ได้แยแสแล้วว่าเขาจะปรับตัวดีหรือไม่ดีอาจจะยังอยู่ในสภาพที่เป็นสถานะกันอยู่ ยังมีความสัมพันธ์ คนข้างนอกมองเข้ามา คุณยังเป็นคู่กันอยู่ เป็นแฟน หรือว่าเป็นคู่ชีวิตกันอยู่ แต่ว่าเหมือนต่างคนต่างอยู่ ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้อยากจะต่างคนต่างอยู่กับคุณ พยายามชวนคุณทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นกิจกรรมที่จำเป็นจะต้องทำตามหน้าที่ เช่นมีลูกร่วมกันก็ต้องดูแลลูกร่วมกัน อันนี้คุณทำ แต่ถ้าเป็นกิจกรรมเฉพาะตัวกิจกรรมของคนรักของคู่รักไปกินข้าวดูหนังกันสองคน อันนี้คุณจะถอย คุณจะมีสเปซกับเขาค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วคุณจะมีความสุขกับการเป็นอิสระอยู่ด้วยตัวของตัวคุณเอง หาความสุขด้วยตัวของตัวคุณเองได้ในช่วงนี้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทกันก่อนเลย คุณได้ไพ่ของคนรักเก่าที่กลับเข้ามาอยากจะสานสัมพันธ์ใหม่ และเข้ามาพร้อมกับไพ่สองเหรียญและหนึ่งถ้วย สองเหรียญคือความรักที่เป็น infinity เขายังคิดถึงคุณอยู่ในช่วงเวลาที่ห่างหายไป เขาไม่เคยที่จะลืมคุณเลย คุณยังอยู่ในหัวจิตหัวใจของเขาอยู่เสมอๆ แต่ว่าสองเหรียญเนี่ยแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีความไม่ balance มันมีความไม่ลงตัว เขาอาจจะมีพันธะภาระอะไรบางอย่างในชีวิต ที่ทำให้เขาไม่สามารถจะพัฒนาความรักกับคุณต่อไปได้ส่วนไพ่ที่ตามมาคือหนึ่งถ้วย นั่นแปลว่าตอนนี้เขารู้สึกว่ามันพร้อมแล้ว เขาพยายาม balance ตัวเองได้ดีขึ้นแล้ว แล้วอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณใหม่ค่ะ แต่ตัวคุณเองเนี่ยคุณเปิดมาด้วยไพ่ห้าดาบ คุณไม่เอาแล้ว คุณอาจจะยังมีความรักให้เขาอยู่ลึกๆ แต่คุณรู้สึกเจ็บช้ำที่เขาเคยทำ ที่เขาเคยไม่แยแส หรือที่เขาเคยทิ้งคุณไป คุณไม่ได้รู้สึกอยากจะให้โอกาสเขาคนนี้ใหม่นะคะ ดังนั้นมันเป็นงานยากสำหรับเขาคนนี้ที่จะเข้ามาเทียวไล้เทียวขื่อคุณในช่วงนี้ เพื่อจะขอโอกาสใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ สถานการณ์รอบข้าง คนรอบข้างก็ไม่ได้สนับสนุนคนนี้เท่าไหร่ แถมคุณยังมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาให้เลือก ดังนั้นมันก็ยิ่งเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้คุณไม่แยแสเขามากขึ้นไปอีก แต่ยิ่งคุณไม่แยแสเขามากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งพยายามมากเท่านั้นในช่วงสามสัปดาห์แรกของเดือนนะคะเผลอๆก็ตามมาจนถึงสัปดาห์ที่สี่เลยด้วยแหละนะที่เขายังอยู่ยังวนๆอยู่นะ เพราะว่ายังเห็นภาพของคนเยอะเรื่องแยะในความสัมพันธ์นะนั่นก็แปลว่าคุณและคนมากมายที่เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณ รวมทั้งคนเก่านี้ด้วยเนี่ยจะเข้ามาวอลแวร์กับคุณมากมายเลย แต่คุณค่อนข้างจะเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดที่ตัดไม่เอาแล้วนะคนนี้เขาจะถอยไปเอง เนื่องจากว่าเขาเห็นชัดเจนแล้วล่ะว่าคุณไม่เอาเขาแน่ๆแล้ว ไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่ก็ตาม คุณค่อนข้างจะรักตัวเอง และมองเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วตอนนี้คุณก็มีตัวเลือกเยอะแยะเลย คุณไม่จำเป็นต้องรีบเลือกด้วยซ้ำคุณได้ไพ่ราชินีถือดาบด้วยนะคะ เป็นไพ่ของคนที่มีสเปคค่อนข้างที่จะสูง สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นอิสระด้วยตัวของตัวเอง ใจลึกๆอยากมีความรักไหม ก็ตอบว่าอยากมีนะ ราชินีดาบเนี่ย แต่ว่าไม่ได้อยากมีมากจนกระทั่งจะยอมลดสเปคของตัวเอง แล้วคุณเคยเจอความรักที่มันไม่ดีมาก่อน ดังนั้นสเปคของคุณเงื่อนไขของคุณที่ตั้งไว้กับคนรักที่จะเข้ามาใหม่ ก็จะสูงขึ้นด้วย เพราะคุณไม่ต้องการกลับไปเจ็บช้ำหรือกลับไปรู้สึกแย่ๆ เหมือนถูกทอดทิ้งเหมือนถูกทำให้ไร้ค่าแบบเดิมๆอีกแล้ว ช่วงเวลาปลายๆเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีสติคิดเยอะในเรื่องของการจะเลือกใครเข้ามาเป็นคนรักหรือเป็นคนคุยในชีวิตของคุณ คุณมีอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคุณมีดาวพระราหูดาวแห่งเสน่ห์นะคะ เข้ามาเล็ง ดาวพระราหูเป็นดาวที่มาจากภพเรือนปุตตะ ภพเรือนความรักสดใสความรักเกิดใหม่ มันมีความรักเกิดใหม่ มันมีคนที่อยากจะมาสานสัมพันธ์รักกับคุณน่ะอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว แต่คุณจะยังไม่ได้เลือกใครหรอก เพราะคุณยังเป็นราชินีดาบอยู่ จะค่อยๆเลือก แต่ดูจะเปิดโอกาสให้กับคนเหล่านั้นมากขึ้น แต่คนเก่าเนี่ยคุณปิดประตูตายไปแล้วยังดูมีความหวังกับคนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เลือก คุณมีความสุขกับการเป็นโสดมากกว่าค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ ไพ่ความรักของเขาขึ้นเป็นสิบถ้วยเลย เขามีความรักให้กับคุณเต็มที่ แต่ไพ่ที่มาติดตัวเขาดันเป็นไพ่สองดาบ นี่คือคนที่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ ไม่สม่ำเสมอ มามาหายหาย แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจน ยังไม่พร้อมที่จะให้สถานะกับคุณ ทั้งๆที่เขาก็มีความรักคุณเต็มที่ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเขายังไม่ได้รู้ใจตัวเอง ยังอยากจะหาตัวเลือกใหม่ๆเพิ่มไพ่สองดาบนี้มีเกณฑ์ว่ารักพี่เสียดายน้อง นั่นแปลว่านอกจากคุณแล้วเขาอาจจะมีคนอื่นคุยๆด้วย เพื่อเป็นตัวเลือกแต่ตัวคุณเป็นตัวเก่ง แล้วบางทีเขาไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำว่าใจเขาโอนเอ็นมาทางคุณเยอะ เพียงแต่ว่าเขายังมีอีกคน หรือมีอีกหลายๆคนที่เขาให้เลือก เขาก็ยังอยากจะขอเลือกให้ถึงที่สุดก่อนหรือเขาอาจจะไม่ได้มีใครอื่นก็ได้นะคะ แต่เขามีพันธะภาระในชีวิตที่ทำให้เขายังไม่สามารถมาโฟกัสในเรื่องของความรักได้ แล้วแม้จะมาสม่ำเสมอกับคุณยังทำไม่ได้เลย คือต้องแยกกันเรื่องของหัวใจเนี่ยเขาก็รักคุณ แต่เรื่องของการกระทำมันยังดูไม่ค่อยฟินเท่าไหร่ ยังดูไม่ค่อยเอาอกเอาใจคุณเท่าไหร่ แต่เดือนนี้เขาจะมาทำดีกับคุณมากขึ้น จะพยายามให้เวลากับคุณมากขึ้น ในช่วงต้นคุณอยู่ในลักษณะของการเป็น justice ชั่งตาชั่ง ชั่งน้ำหนักว่าควรที่จะให้โอกาสเขาต่อไปไหม แต่เวลาผ่านไปผ่านไป คุณก็รู้ คุณรู้เส้นเห็นชาติเขาหมดแล้ว เวลาที่เขารู้สึกว่าเขาจะเสียคุณไป เขาจะรีบกลับมาทำดีให้มากขึ้น เพื่อรั้งคุณเอาไว้ เหตุการณ์แบบนี้คุณเคยเจอมาหมดแล้ว แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้พัฒนาอะไร มันดีได้แค่ชั่วครู่ชั่วยาม แล้วมันก็กลับไปสู่อีรอบเดิมใหม่ ถ้าคุณวนๆแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้คุณจะคิดได้ว่าคุณมีเขาก็เหมือนไม่มี จริงๆคุณไม่มีเขาก็ได้ คุณไม่ได้เหงาอะไรอีกต่อไปแล้ว เพราะคุณมีอะไรอย่างอื่นที่ทำให้คุณได้มีความสุขมากกว่า สถานการณ์ของคนรอบข้างเชียร์คนนี้ไหมเฉยๆนะคะ ถ้าเพราะว่ามันเป็นความรักแบบยังไม่มีสถานะคนอาจจะยังไม่ได้ค่อยรู้ด้วยซ้ำนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอาจจะบอกเพื่อนสนิทหรือคนสนิทของคุณบางคนว่าคุณกำลังพิจารณาคนนี้อยู่เนี่ย เพื่อนสนิทหรือคนสนิทของคุณเนี่ยเขาจะไม่ได้ออกความเห็นอะไรนะ เขาก็จะให้คุณคิดตัดสินใจเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะไม่ได้มีอิทธิพลจากคนรอบข้างที่มาเป็นตัวช่วยตัดสินใจว่าคุณควรจะไปต่อหรือพอกับคนนี้ แต่ไอตัวที่มากระตุ้นคุณให้คุณอาจจะไม่อยากไปต่อกับคนนี้ น่าจะเป็นเพราะว่าคุณมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาด้วยมากกว่า มีคนที่อยากเข้ามาแย่งชิงลงสนามรักกับคุณระหว่างคุณกับคนคนเดิมนะคะ บางคนเนี่ยเขาก็รู้ทั้งรู้ว่าคุณมีคนคุยอยู่ แต่ในเมื่อมันเป็นแค่คนคุย เขาก็ยังมีโอกาสที่จะมาเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณ มีคนที่จะมาเสนอตัวยอมที่จะเป็นตัวเลือกของคุณด้วยซ้ำ อยากที่จะเอาชนะใจคุณ คุณมีเสน่ห์มาก ดังนั้นเนี่ยมันมีตัวเลือกเพิ่มนะ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องไปชอบตัวเลือกใหม่ๆ แค่คุณรู้สึกว่าตัวคุณมีคุณค่านะ แล้วทำไมคุณจะต้องมาวนอยู่กับไอ้คนนี้ที่ไม่ให้สถานะคุณสักที สถานการณ์ความสัมพันธ์ในช่วง สาม สัปดาห์แรกของเดือน คุณอาจจะยังพอให้โอกาสคนเดิม คนคุยคนเดิมของคุณคนนี้ ที่จะแสดงความรัก แสดงความดีงาม พยายามที่จะแก้ไขสิ่งผิดพลาด แต่เมื่อดำเนินดำเนินไปแล้ว คุณก็คิดได้ละค่ะ โดยเฉพาะในช่วงปลายปลายเดือนว่าเขาก็ทำดีได้แค่ชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้น คุณได้ไพ่ราชาดาบแปลว่าพร้อมที่จะเด็ดขาดที่จะตัดเขาออกไปแล้ว มีโอกาสที่คุณจะตัดคนคุยคนนี้ออกไปโดยสิ้นเชิงนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสใหม่ๆให้กับคนใหม่ๆมากกว่า เพียงแต่ว่าคุณยังไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักจริงๆจังๆนักหรอก อันที่จริงแล้วพอคุณตัดคนเดิมไป คุณไม่ได้เร่งรีบว่าจะต้องรีบมีคนคุยใหม่เข้ามาทดแทน คุณมุ่งหน้าในเรื่องของการทำงานทำมาหากิน แล้วคุณอาจจะมีภาระอะไรบางอย่างในชีวิตที่คุณจะต้องไปจัดการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้อง บ้านที่อยู่อาศัย คุณไปโฟกัสตรงนั้นมากกว่า เรื่องความรักจึงเป็นเรื่องรองๆไป แล้วคุณก็มีความสุขกับการเป็นโสดดีแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีเขา ก็มีความสุข มีความเป็นอิสระดีค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เริ่มต้นมาที่ไพ่ราชาถือดาบ นี่คือไพ่ประจำตัวของคุณ แปลว่าคุณเด็ดขาดแล้ว คุณได้ใช้สมองคิดพิจารณา คุณได้ใช้เหตุผลมากกว่าหัวใจมากกว่าอารมณ์ ว่าไม่อยากจะไปต่อ อยากจะเด็ดขาดกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี กับคนรักที่เคยอึมครึมกับคุณ ที่เคยไม่ดูแลไม่เอาใจใส่คุณ ที่เคยเห็นคุณเป็นคนไร้ค่า คุณอยากจะตัดจบแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะไปริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ แต่การริเริ่มอะไรใหม่ๆตามลักษณะของไพ่ The Magician ไม่ได้แปลว่าพร้อมที่จะไปหาคนใหม่ ทั้งๆที่สภาพแวดล้อมเนี่ยคุณมีคนใหม่เข้ามาจ่อรอคิวอยู่แล้วนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้นะ แฟนเก่าจากอดีตเลยจากตอนเป็นเด็กจากวัยเยาว์หรือว่าอาจจะเป็นคนใหม่แล้วแต่เลยนะคะ มันมีอยู่แล้วแต่คุณน่ะไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องนั้นหรอก คุณน่ะน่าจะมุ่งเน้นในเรื่องของการมีกิจกรรมใหม่ๆ มีการงานใหม่ๆ หรือมีวิธีหาเงินใหม่ๆ ที่คุณจะไปมีความสุขตรงนั้น จนเรื่องความรักมันกลายเป็นเรื่องรอง และบางทีมันกลายเป็นเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกรำคาญ ก็เลยอยากจะตัดตัดจบมันไป แต่คนรักของคุณเนี่ยไม่ปล่อยมือคุณง่ายๆ เขาได้ไพ่ Wheel of Fortune ก็แปลว่ายังวนอยู่กับที่เดิมวนอยู่กับจุดเดิม เขาก็จะพยายามทำดี เพราะรู้ว่าคุณเด็ดขาด เขาก็ยิ่งเข้ามาใหญ่นะคะ ช่วงเวลานี้เนี่ยจะพยายามเยอะและเผลอๆก็ไปดึงคนรอบข้างมาช่วยเป็นกาวใจให้คุณกับเขาด้วย ซึ่งคนรอบข้างก็พยายามจะพูดเพื่อให้คุณใจเย็นๆ อย่าเพิ่งตัด อย่าเพิ่งขาดกันไป ให้ประนีประนอมนะคะ ไพ่ของสิ่งแวดล้อมรอบข้างเนี่ยที่คุณเกรงใจอาจจะเป็นผู้ใหญ่ พ่อแม่ญาติพี่น้องคุณ หรือพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาที่คุณก็รู้สึกยังให้ความเคารพนับถือเกรงใจ หรือว่าเพื่อนฝูงใครก็ตามก็จะเข้ามาเตือนสติคุณเอาไว้ว่าอย่าเพิ่งใจเร็วด่วนได้ เขาไม่ได้รู้ว่าคุณไม่ได้ใจเร็วด่วนได้ คุณคิดพิจารณามาดีแล้ว คุณตัดสินใจดีแล้ว แต่คนเหล่านั้นเขาก็พอเห็นคนจะเลิกกัน เขาก็ต้องขอให้เรายั้งคิดให้ดีก่อน ซึ่งในช่วงเวลานี้เนี่ย เขามาทำดีกับคุณมาก คุณก็เลยอาจจะยังยังให้โอกาสเขาอยู่ จริงๆอ่ะในใจลึกๆอาจจะไม่ได้ให้โอกาสเขาหรอก แต่อาจจะให้โอกาสเขาเพื่อให้คนรอบข้างที่เขามายั้งคุณไม่ให้ตัดจบเนี่ย เห็นว่าคุณก็ให้โอกาสแล้วนะ แล้วเดี๋ยวคนรอบข้างจะเห็นเองว่าเขาอะใช้โอกาสนั้นไปในทิศทางไหน เพราะท้ายที่สุดแล้วเขาก็ทำดีได้ไม่สม่ำเสมออยู่ดี เขาก็จะโชว์นิสัยเดิมๆ หรืออะไรก็ตามที่เคยปิดบังซ่อนเร้นไว้ แล้วคุณได้รู้ แล้วเขามาสัญญาว่าเขาจะไม่ทำอีก สุดท้ายเขาก็ยังทำอีกอยู่ดี ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกว่าคนรอบข้างต้องได้เห็นสิ่งนี้แล้วล่ะ จะได้เลิกมายุ่งวุ่นวาย เลิกมาออกความเห็น เลิกมาพยายามเป็นกาวใจสักที ซึ่งตรงนี้นะคะ คนรอบข้างอาจจะเห็นหรือไม่เห็นก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่คุณมุ่งหน้าแหละที่จะไปสู่การเป็นอิสระ แต่อาจจะยังไม่สามารถจะเลิกลาอะไรกันได้ชัดเจนนัก เพราะมันมีพันธะภาระ มีกิจการที่ทำร่วมกัน มีธุรกิจหรืออาจจะมีลูกร่วมกัน ดังนั้นอยู่ดีๆจะให้เลิกเด็ดขาดบล็อกเขาไปเลย หรือชวนเขาไปเซ็นทะเบียนหย่าเลย เก็บข้าวของย้ายออกจากบ้านเขาไปเลย คงยังไม่ทำอะไรถึงขั้นนั้น แต่เป็นลักษณะของการค่อยๆถอยมากกว่า เพื่อไม่ให้คนรอบข้างที่เชียร์อยู่เนี่ยเขาเสียอกเสียใจด้วยนะคะ ดังนั้นคุณอาจจะปลีกวิเวกของคุณอยู่แบบต่างคนต่างอยู่พันธะภาระหน้าที่รับผิดชอบที่ต้องทำร่วมกันคุณทำกับเขาได้ดีอยู่ แต่ว่ากิจกรรมที่ต้องทำนอกเหนือจากพันธะภาระคุณขอทำคนเดียวดีกว่าไพ่จบยังเป็นไพ่ของสองเหรียญ ซึ่งยังไงคุณก็ยังต้องวนเวียนอยู่กับเขา มันยังไม่สามารถตัดขาดง่ายๆ ถึงแม้ว่าคุณเด็ดขาดแล้วแม้ว่าคุณไม่ได้เกรงใจคนรอบข้างนะ แต่เขาก็ไม่ยอมปล่อยคุณไป บางคนยังติดทะเบียนกันอยู่ แล้วคุณก็ยังไม่สามารถจะออกจากบ้านเขาได้ เพราะตัวคุณเองเนี่ยยังห่วงลูกที่อยู่ร่วมกัน อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆ คุณก็ยังอยู่แต่คุณขอแยกห้องแล้ว อย่างนี้เป็นต้น แล้วคุณก็รู้สึกมีความสบายอกสบายใจมากขึ้นด้วยนะ ที่คุณ step back ออกมา ที่คุณเดินถอยหลังห่างจากเขาออกมา ถึงแม้จะยังไม่ได้เลิกกันเด็ดขาดก็ตาม คุณรู้สึกเป็นอิสระขึ้น ใจของคุณพร้อมที่จะมุ่งหน้ามองหาอะไรใหม่ๆทำ โดยไม่ได้โฟกัสเรื่องความรัก ไม่ได้มองหาคนใหม่ด้วยซ้ำ แต่โฟกัสในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ในเรื่องของการงานการเงิน ซึ่งมันทำให้คุณมีความสุขมากกว่าค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องเล่าสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่มุมบนของคลิปนี้นะคะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ นิยายของเกดมีขายอยู่ในเว็บ เมป อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ละค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ